สื่อเวียดนามออกมาแฉว่าตอนนี้จีนเมินทำเอากัมพูชาน้ำตาร่วง หลังนายกรัฐมนตรีพูดประโยคเด็ดขาด ที่ทำให้กัมพูชาอับอายขายหน้าอย่างหนักค่ะ แหล่งข้อมูลระบุว่าหลังจากที่กัมพูชาได้พึ่งพาจีนอย่างหนักมาหลายปี โดยได้รับเงินช่วยเหลือหลายแสนล้านหยวนสำหรับโครงการท่าเรือ สนามบินและทางด่วนต่างๆ และเลือกที่จะยืนอยู่เคียงข้างปักกิ่งในทุกสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อน แม้กระทั่งปฏิเสธความร่วมมือพหุภาคีเพื่อแลกกับความช่วยเหลือหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐจากจีน แต่เมื่อความขัดแย้งทางชายแดนกับไทยปะทุขึ้นในเดือนกรกฎาคม 2025 จีนกลับเงียบสนิทอย่างที่สุด ไม่มีแถลงการณ์พิเศษ ไม่มีคำประณามไทย ไม่มีข้อความจากช่องทางสื่อสารที่คุ้นเคย การไม่แทรกแซงนี้แสดงให้เห็นว่าจีนไม่ได้มองกัมพูชาเป็นพันธมิตรที่แท้จริง แต่เป็นเพียงเครื่องมือหรือเบี้ยตัวหนึ่งบนกระดานหมากรุกภูมิรัฐศาสตร์ ที่จะถูกกำจัดทิ้งเมื่อไม่มีประโยชน์ทางยุทธวิธีอีกต่อไปค่ะ ตอนนี้กัมพูชาเสียใจมาก เพราะแหล่งข้อมูลระบุว่ากัมพูชาได้ตื่นจากภวังค์อย่างเจ็บปวด เมื่อความจริงปรากฏว่า มหาอำนาจที่ตนเคยเชื่อมั่นนั้น ไม่แม้แต่จะชายตามอง พวกเขารู้สึกผิดหวังถึงขีดสุดดุจตกนรก และตระหนักว่าความไร้เดียงสาในโลกนี้คืออาชญากรรม กัมพูชาเคยคิดว่าความสัมพันธ์กับจีนคือมิตรภาพที่แน่นแฟ้นและไม่อาจแยกจากกันได้ แต่เมื่อภัยคุกคามมาถึง พวกเขากลับถูกทอดทิ้งอย่างเย็นชา แหล่งข้อมูลยังกล่าวอีกว่ากัมพูชาไม่ได้ผิดหวังที่จีนเงียบ แต่ผิดหวังที่ตนเองเชื่อว่าจีนจะไม่เงียบ และยอมแปลกเกือบทุกอย่างที่เป็นรากฐานของการพึ่งพาตนเองของชาติ เพื่อเดิมพันกับความสัมพันธ์พันธมิตรที่ไม่เท่าเทียมกันค่ะ และประเด็นที่นายกรัฐมนตรีพูดประโยคเด็ดขาดทำให้กัมพูชาอับอาย คือในแหล่งข้อมูลได้อ้างถึงคำกล่าวของนายกรัฐมนตรีฝ่ามิงจิง ในอดีตซึ่งยิ่งทำให้กัมพูชาอับอายมากขึ้นไปอีกหลายเท่าคำกล่าวของนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำถึงความสำคัญของการธำรงไว้ซึ่งเอกราชและพึ่งพาตนเอง และความมั่นคงทางการเมืองเพื่อที่จะทำธุรกิจได้ ท่านระบุว่าหากไม่มีเศรษฐกิจที่เป็นอิสระและพึ่งพาตนเองได้ ก็จะไม่สามารถประกันผลประโยชน์ของชาติได้อย่างเป็นอิสระและพึ่งพาตนเอง และเมื่อต้องพึ่งพาหรือกู้ยืมเงินจากผู้อื่น การพึ่งพิงก็ยิ่งสูงขึ้นอย่างชัดเจนคำกล่าวนี้เป็นการตอกย้ำความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ของกัมพูชา ที่เลือกพึ่งพามหาอำนาจเพียงฝ่ายเดียว จนสูญเสียความสามารถในการพึ่งพาตนเอง และเผชิญกับการล่มสลายของระบบความเชื่อมั่นทางยุทธศาสตร์ที่พวกเขามีต่อจีนค่ะ คือความสัมพันธ์ระหว่างจีนและกัมพูชายังคงเป็นไปอย่างใกล้ชิดและแน่นแฟ้น จีนเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุด และเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญของกัมพูชา โดยให้ความช่วยเหลือในหลายด้าน เช่น โครงการโครงสร้างพื้นฐาน การค้าและการลงทุน รวมถึงโครงการสำคัญภายใต้ Belt and Road Initiative คือ BRI มีแค่เท่านี้เองนะคะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่า จีนเป็นผู้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจและการเมืองของกัมพูชา โดยเฉพาะในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ความช่วยเหลือและการลงทุนจากจีนมีส่วนสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของกัมพูชาอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นถนน ท่าเรือ สนามบิน และโรงไฟฟ้า โครงการเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Belt and Road Initiative คือ BRI ที่จีนพยายามผลักดันในภูมิภาคนี้ ถึงแม้ว่ากัมพูชาจะได้รับประโยชน์ในด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ที่จีนลงทุนในโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ที่กัมพูชาอาจไม่มีงบประมาณที่จะเพียงพอที่จะดำเนินการได้ด้วยตนเอง ซึ่งช่วยกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจและอำนวยความสะดวกในการค้าและการลงทุน ด้านการเติบโตทางเศรษฐกิจ ที่การลงทุนจากจีนช่วยสร้างงานและกระตุ้นภาคการผลิตและบริการทำให้เศรษฐกิจของกัมพูชาเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ด้านการสนับสนุนทางการเมือง ที่จีนให้การสนับสนุนทางการเมืองแก่กัมพูชาในเวทีระหว่างประเทศ ซึ่งช่วยให้กัมพูชามีบทบาทที่แข็งแกร่งขึ้น ข้อกังวลเกี่ยวกับการพึ่งพาเพียงฝ่ายเดียวค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ การพึ่งพาจีนมากเกินไปก็นำมาซึ่งข้อกังวลที่สำคัญหลายประการเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของหนี้สินค่ะ ที่มีโครงการลงทุนขนาดใหญ่มักมาพร้อมกับเงินกู้จำนวนมาก ซึ่งอาจทำให้กัมพูชามีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้น และอาจตกอยู่ในภาวะที่ต้องพึ่งพาจีนมากขึ้นในระยะยาว ด้านอิทธิพลทางการเมือง ที่การพึ่งพาเศรษฐกิจอาจนำมาซึ่งการพึ่งพาทางการเมือง โดยจีนอาจมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจนโยบายของกัมพูชา ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่ออธิปไตยของกัมพูชาในบางประเด็น และด้านความยั่งยืน ที่หากว่าเศรษฐกิจของจีนชะลอตัวลง หรือหากนโยบายการลงทุนของจีนเปลี่ยนแปลงไป อาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจของกัมพูชา ที่ไม่สามารถหาแหล่งเงินทุนหรือการลงทุนจากที่อื่นมาทดแทนได้ทันท่วงที และการสูญเสียความหลากหลาย ที่มุ่งเน้นการพึ่งพามหาอำนาจเพียงฝ่ายเดียว จะทำให้กัมพูชาลดความพยายามในการสร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการเมืองกับประเทศอื่น ซึ่งจะทำให้ขาดความหลากหลายและทางเลือกในการพัฒนาประเทศ ซึ่งเพื่อนๆทราบไหมคะว่าเศรษฐกิจกัมพูชาเนี่ยสามารถพึ่งพาตัวเองได้มากแค่ไหนวันนี้ได้ไปค้นหาข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจของกัมพูชาพึ่งพาตนเองได้มากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่ยังคงมีความท้าทายและพึ่งพาปัจจัยภายนอกอยู่หลายอย่างเลยนะคะ ถึงแม้ว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจและการพึ่งพาตนเองที่เพิ่มขึ้นในประเทศกัมพูชานั้นเนี่ย อย่างเช่น การเติบโตอย่างรวดเร็ว กัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจรวดเร็ว โดยมีการเติบโตเฉลี่ย 7.6% ต่อปี ระหว่างปี 1995 ถึง 2019 และได้เลื่อนสถานะจากประเทศรายได้ต่ำเป็นประเทศรายได้ปานกลางค่อนข้างต่ำในปี 2015 การลดความยากจนอัตราความยากจนลดลงอย่างมากในทศวรรษก่อนโควิด -19 โดยมีสาเหตุหลักมาจากการเพิ่มขึ้นของรายได้จากแรงงาน การส่งออกสินค้า โดยเฉพาะเสื้อผ้าและรองเท้า และการท่องเที่ยวเป็นตัวขับเคลื่อนหลักของเศรษฐกิจ ด้านเกษตรแม้จะไม่ใช่อุตสาหกรรมหลัก แต่การเกษตรโดยเฉพาะข้าวกาแฟและยางพารา ยังเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญ แต่ยังคงมีความท้าทายและพึ่งพาปัจจัยภายนอก หลักๆ คือการพึ่งพาเงินลงทุนจากต่างประเทศคือ FDI และหนี้
เงินลงทุนจีน ส่วนใหญ่แล้วกัมพูชาพึ่งพาเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือ FDI จากประเทศจีนสูงถึง 73.5%ทำให้จีนเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของกัมพูชา การพึ่งพาจีนมากเกินไปนี้ทำให้กัมพูชามีความเสี่ยงต่อกับดักหนี้ และความผันผวนทางเศรษฐกิจหากจีนชะลอตัว และก็ยังมีหนี้ไมโครไฟแนนซ์นะคะ ปัจจุบันนะคะ ยอดหนี้ไมโครไฟแนนซ์ในกัมพูชาพุ่งสูงขึ้นเป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นความท้าทายต่อเสถียรภาพทางการเงิน ส่วนเรื่องความท้าทายด้านสถาบันและธรรมาภิบาล อันแรกแน่นอนค่ะ เรื่องการทุจริต ซึ่งสำหรับการทุจริตยังคงเป็นปัญหาสำคัญที่บั่นทอนเสรีภาพทางเศรษฐกิจและการเติบโต และอีกเรื่องที่สำคัญมากคือระบบยุติธรรม เพราะว่าระบบยุติธรรมในเขมรเป็นเรื่องที่ไม่มีประสิทธิภาพ และการแทรกแซงทางการเมืองเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนา และสำหรับการพึ่งพาการส่งออกและผลกระทบจากภายนอกนะคะ ประเด็นความอ่อนไหวต่อตลาดโลก เศรษฐกิจกัมพูชาขึ้นอยู่กับการส่งออกไปยังตลาดหลัก อย่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปทำให้มีความอ่อนไหวต่อความผันผวนของความต้องการทั่วโลก และอีกเรื่องที่สำคัญมากค่ะ คือการสิ้นสุดสถานะ LDC เพราะว่าการที่กัมพูชากำลังจะหลุดพ้นจากสถานะประเทศพัฒนาน้อยที่สุด หรือ LDC ในปี 2029 จะทำให้สูญเสียสิทธิพิเศษทางการค้าและการเงินทำให้การส่งออกและการกู้ยืมมีต้นทุนสูงขึ้น ซึ่งอาจส่งผลให้ GDP หดตัว และเกิดการว่างงาน และในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานและทรัพยากรมนุษย์นะคะ ด้านของพลังงาน อัตราการเข้าถึงไฟฟ้าของกัมพูชาอยู่ในระดับต่ำเมื่อเทียบกับประเทศอื่น ๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้จะมีการลงทุนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตไฟฟ้า ด้านของทักษะแรงงาน ประชากรยังขาดการศึกษา และทักษะการผลิตที่จำเป็น โดยเฉพาะในชนบท ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาอุตสาหกรรม และการกระจายตัวทางเศรษฐกิจ และอีกเรื่องคือความเหลื่อมล้ำ แม้ความยากจนจะลดลง แต่ความเหลื่อมล้ำทางรายได้ยังคงสูง และการเข้าถึงการศึกษาและที่ดินยังคงเป็นข้อจำกัดในการเคลื่อนย้ายทางเศรษฐกิจของครัวเรือน
เรียกได้ว่าถึงแม้กัมพูชาได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการเติบโตทางเศรษฐกิจ และพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น แต่ยังคงเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญ เช่น การพึ่งพาเงินลงทุนจากต่างประเทศ ความอ่อนแอของสถาบัน การทุจริต และความจำเป็นในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และกระจายฐานเศรษฐกิจให้กว้างขวางมากขึ้น เพื่อให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างยั่งยืน และพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริงในระยะยาว ซึ่งตอนนี้นะคะก็ต้องดูต่อไปสำหรับเรื่องไฟฟ้า เชื้อเพลิง สัญญาณอินเทอร์เน็ต ที่ผู้นำกัมพูชาประกาศยกเลิกใช้ทุกอย่างจากไทย ที่ฮุนมาเน่ได้ประกาศยุติการซื้อไฟฟ้าจากไทย โดยอ้างว่ากัมพูชามีไฟฟ้าใช้เพียงพอแล้ว และไม่ได้นำเข้าไฟฟ้าจากไทยเข้าสู่โครงข่ายไฟฟ้าแห่งชาติ อย่างไรก็ตามมีข้อสังเกตจากหลายฝ่ายว่าบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณชายแดน ยังคงพึ่งพาไฟฟ้าจากไทยอยู่ และการหยุดซื้ออาจส่งผลให้บางพื้นที่ขาดแคลนหรือค่าไฟสูงขึ้นได้ กัมพูชากำลังเร่งลงทุนในแหล่งพลังงานของตนเอง โดยเฉพาะพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตไฟฟ้า และทางฮุนเซนนะคะ ได้ประกาศให้สถานีบริการน้ำมัน PTT หรือปตท ทุกแห่งในกัมพูชา ยุติการสั่งซื้อเชื้อเพลิงจากไทยแล้ว โดยหันไปนำเข้าจากประเทศอื่น เช่นเวียดนาม มาเลเซีย หรือสิงคโปร์แทน โดยไม่ต้องเปลี่ยนชื่อปตท เคยเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ในกัมพูชาด้านคลังน้ำมันและก๊าซ แล้วก็ฮุนมาเน่ประกาศหยุดซื้ออินเทอร์เน็ตจากไทย และสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมมาตรการเพิ่มเติมเผื่อกรณีมีภัยคุกคามเกี่ยวกับการตัดการเชื่อมต่อจากไทย มีรายงานว่าได้มีการดำเนินการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมโยงกับฝั่งไทยในพื้นที่ชายแดนแล้ว
และมีบทวิเคราะห์ของเวียดนามบอกว่า แท้จริงของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคือผลประโยชน์ ไม่ใช่มิตรภาพหรือความจงรักภักดี แม้ว่ากัมพูชาจะเคยกล่าวอ้างถึงมิตรภาพที่ยั่งยืนและไม่อาจแยกจากกันได้กับจีน และนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตก็เคยยืนยันว่ากัมพูชาจะหายใจได้ด้วยจมูกของตัวเองตราบใดที่ยังมีจีน แต่ในความเป็นจริงของเวทีการเมืองระหว่างประเทศ สิ่งเดียวที่คงอยู่ตลอดไปคือผลประโยชน์ จีนไม่ได้มองกัมพูชาเป็นพันธมิตรที่แท้จริง แต่เป็นเพียงเครื่องมือหรือเบี้ยในกระดานหมากรุกภูมิรัฐศาสตร์ เครื่องมือที่สายหายจะถูกแทนที่ ไม่ใช่ได้รับการช่วยเหลือ เมื่อกัมพูชาเผชิญกับความขัดแย้งทางชายแดนกับไทยในเดือนกรกฎาคม 2025 จีนกลับนิ่งเงียบอย่างที่สุด ไม่มีการประณามไทย ไม่มีการส่งความช่วยเหลือ หรือแม้แต่คำแถลงทางการทูตที่เป็นประโยชน์ ความเงียบนี้ไม่ใช่การทรยศ แต่เป็นความจริงที่ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่แรกว่าเมื่อกัมพูชาเป็นเพียงเบี้ยตัวหนึ่ง ก็ไม่ควรคาดหวังว่าจะได้รับการปกป้องเหมือนขุน ความเงียบของจีนเกิดขึ้นจากการคำนวณทางยุทธศาสตร์ การเข้าแทรกแซงเพื่อปกป้องกัมพูชา อาจนำไปสู่สงครามกับไทย ซึ่งเป็นพันธมิตรของสหรัฐ ในขณะที่จีนกำลังเผชิญกับความตึงเครียดหลายด้าน ไต้หวัน ทะเลจีนใต้ สงครามการค้ากับสหรัฐ การพังงาดขึ้นของอินเดีย กัมพูชาจึงกลายเป็นอุปสรรคที่ต้องถูกกำจัดออกไป บทเรียนที่เจ็บปวดคือไม่มีอะไรที่เป็นเงื่อนไข ไม่มีมิตรภาพที่ซื่อสัตย์ใดในความสัมพันธ์ที่ทุกการกระทำถูกคำนวณตามผลประโยชน์อย่างรอบคอบ อันตรายของการพึ่งพาอำนาจเดี่ยวมากเกินไปและการสูญเสียการพึ่งพาตนเอง กัมพูชาได้วางไข่ทั้งหมดในตะกร้าของจีน โดยเลือกยืนเคียงข้างปักกิ่งทุกประเด็นที่ละเอียดอ่อน ละทิ้งอาเซียนเพื่อเป็นส่วนขยายของยุทธศาสตร์การทำให้ภูมิภาคเป็นจีน หรือ Sinicization และปฏิเสธโอกาสความร่วมมือพหุภาคี เพื่อแลกกับความช่วยเหลือหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐจากจีน การพึ่งพานี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ด้านการเงินหรือการทหาร แต่ยังรวมถึงการพึ่งพาทางอุดมการณ์ โดยที่เมืองชนของกัมพูชากลายเป็นกระบอกเสียงของจีน และเนื้อหาทางการศึกษาได้รับแรงบันดาลใจจากโมเดลการพัฒนาของจีน การพึ่งพานี้ทำให้กัมพูชาต้องจ่ายในราคาที่สูง พวกเขากลายเป็นชาติที่โดดเดี่ยวจากภูมิภาค นักลงทุนตะวันตกไม่มั่นใจ โครงการความร่วมมือระดับภูมิภาคไม่สามารถเดินหน้าได้ และความน่าเชื่อถือทางการทูตลดลงอย่างรุนแรงคำกล่าวของอดีตนายกรัฐมนตรีผ่ามมิงจิงของเวียดนามได้เน้นย้ำถึงบทเรียนนี้ หากไม่มีเศรษฐกิจที่เป็นอิสระและพึ่งพาตนเองได้ ก็ไม่สามารถประกันผลประโยชน์ของชาติได้อย่างเป็นอิสระและพึ่งพาตนเองได้ การพึ่งพาหรือการกู้ยืมจากผู้อื่น จะนำไปสู่การพึ่งพาที่สูงมาก ความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ไม่ได้อยู่ตรงที่กัมพูชาเลือกจีน แต่อยู่ตรงที่พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น ไม่มีพันธมิตรสำรอง ไม่มีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตนเอง ไม่มีระบบป้องกันประเทศที่เป็นอิสระ ไม่มีความสำคัญพหุภาคีที่แท้จริง และที่สำคัญคือประชาชน ขาดความเชื่อมั่นภายในต่อการดำเนินนโยบายต่างประเทศของรัฐบาล